สวัสดีครับ ผมสุเมธนะครับ วันนี้จะมานำเสนอตัว SECPlayground เวอร์ชัน3นะครับ ซึ่งว่าจะมาดูกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แล้วก็สำคัญเลยมันจะมีระบบใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ คือเรื่องของการสอบปฏิบัติ ซึ่งฝั่งการพัฒนาเนี่ยเราเรียกมันว่า Badge System นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาของตัว SECPlayground เวอร์ชัน3นะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของการปรับแต่งใหม่ทั้ง dashboard ทั้ง Organization Dashboard อันที่เป็นฝั่ง Enterprise นะครับ แล้วก็ Team Dashboard ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นมีการปรับแต่งใหม่ให้เป็นการนำเสนอที่ดูแล้วง่ายขึ้นดูที่ละเอียดมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นส่วนของตัว dashboard ที่เราทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดของเวอร์ชัน3.0 เราสามารถกดดูที่ตัว What Next ได้นะWhat New ได้นะครับ ใน What New เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดที่บอกว่า โอเค เรามี Badge System คือสอบปฏิบัติเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะมี rank ที่เป็น Bronze Silver Gold แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ถูกซ่อนไว้ก็คือ Ultimate นะครับ Ultimate เนี่ยจะเป็นระดับที่เราสามารถทำได้ดีจริงๆ คือแบบสมมุติว่ามีเวลาแค่ 2 ชั่วโมง แต่ว่าสามารถจบได้ภายในแค่ครึ่งชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยครับถึงจะได้ Ultimate ซึ่งการที่จะได้ Ultimate เนี่ยก็จะได้ใบประกาศนียบัตรพิเศษนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ให้นะครับ จากตัวของทาง SECPlayground เองนะครับ ในเลเวลที่เป็นของตอนนี้เรามีแค่ตัวเดียวก็คือตัว Basic Web Application หรือก็คือ Web 101 นะครับในตัวของ Badge System ตรงนี้เนี่ย เราจะมีเป็นการ Random โจทย์นะครับ จะเป็น Medium Hard แล้วก็ Easy นะครับ โจทย์ 3 ระดับนะครับ ซึ่งก็มีความยากง่ายปานกลางนะครับ แล้วก็โจทย์ที่ถูก Random มาเนี่ย ก็จะเป็นโจทย์ที่อยู่ในคลังที่อยู่หลังบ้าน โดยที่จะไม่เหมือนกับตัวโจทย์ที่อยู่ในตัวเนื้อหาเลยนะครับ คือจะไม่ใช่ตัวของโจทย์ที่เราใช้ในการสอนนะครับ แต่จะเป็นการสอบปฏิบัติ เราจะมีการสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะขึ้นมานะครับ ตัวของ Badge System เองเนี่ยจะมีลักษณะที่เหมือนกับตัวของการสอบตรงที่ว่าถ้าคุณสอบครั้งแรกกับครั้งที่ 2 สมมุติว่าคุณได้โจทย์อันเดียวกัน ต่อให้ random มาแล้วได้โจทย์อันเดียวกันเนี่ย การตอบคำตอบเนี่ยก็จะไม่ใช่คำตอบเดิมนั่นเองนะครับ คือก็ต้องดูในเรื่องของการทดสอบแล้วก็ดูโจทย์ว่าเราได้อะไรออกมานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของ Tutorial นะครับ คือการให้ผู้ใช้งานใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็เข้าใจตัวของแพลตฟอร์มมากขึ้น เราก็จะมีเรื่องของ Tutorial นะครับ ที่จะคอยช่วยสอน User ให้ใช้งานได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ Dark Mode คือโหมดใหม่ที่เปลี่ยนลักษณะหน้าจอการแสดงผลจากสีขาวน้ำเงินเนี่ยให้กลายเป็นสีดำแทนนะครับ เพื่อให้ดูแบบแฮกเกอร์มากขึ้น ดูแบบcyber security มากขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็โปรไฟล์ที่ผมพูดถึงไปแล้วนะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ การปรับเปลี่ยนหลักๆจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ข้อมูลนะครับ เราสามารถกดดูที่โปรไฟล์ได้นะครับ โปรไฟล์ก็จะมีถ้าสมมุติว่าคุณสอบไปแล้วแล้วได้การสอบแต่ละอันเนี่ย ก็จะมี badge ขึ้นมานะครับ badge เนี่ยเราจะมีการใช้ในอนาคตด้วยนะครับ ทั้งระดับ bronze silver gold ultimate มันมีผลในอนาคตนะแต่เราขออุบไว้ก่อนว่าเราไปใช้อะไรในอนาคต ซึ่งมันมีผลแน่นอนแล้วคุณจะสนุกกับมัน ย้ำเลยว่ามันเป็นไม่มี ที่ไหนทำนะครับ เราตั้งใจกับมันมาก แต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะครับ แต่มีผลแน่ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้พยายามสอบให้ได้เป็น Silver Gold หรือเป็น Ultimate เลยนะครับ โอเค อันนึงนะครับที่บอกไปแล้วคือ Tutorial นะครับ เราสามารถกดที่ Tutorial ตรงนี้นะครับ เพื่อจะดูรายละเอียดของตัวแพลตฟอร์มได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการกดเลือกไปเรื่อยๆนะครับ จะมีรายละเอียดบอกว่าตั้งแต่แรกว่าโอเค ลักษณะของการใช้งานนะครับ มันจะอยู่ด้านซ้ายมือในเรื่องของการ dashboard แล้วก็ ongoing lab ก็จะเปลี่ยนเป็น in progress แทนนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของที่เป็น category ตรงนี้นะครับ คือโดยปกติเนี่ยมันจะมีวิวของการดูอยู่นะครับ วิวตรงนี้ถ้าเป็น standard จะเป็น category การใช้งานปกตินะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนเป็น topic เมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะไปเป็นหมวดของที่เป็น offensive security กับ defensive security นะครับ แล้วในนั้นนี่ก็จะมีการปรับแต่งตัวคอร์สให้เหมาะสมกับผู้เรียนอยู่แล้วนะครับ คือเราจะคิดถึงว่าผู้เรียนเนี่ย ถ้าเขาจะต้องอยากจะทำอาชีพ pentest เขาต้องรู้อะไรบ้างนะครับ เราก็จะมีการรวบรวมเนื้อหาจากตัวที่เป็น topic ที่เป็น standard นะครับ ทั้งเว็บแอปพลิเคชัน ทั้ง Basic Linux ทั้งอะไรก็แล้วแต่สารพัดนะครับ มารวมให้อยู่ในที่เดียว นะครับนั่นคือส่วนของมุมมองที่เป็น Offensive Security แล้วก็เป็นส่วนของที่เป็น Pentest นะครับ รายละเอียดสามารถดูได้เลย แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ การพยายามรวบรวมมาตรงนี้คือ แค่ในส่วนที่เราคิดว่าตัว Pentest ต้องรู้ ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนะครับ คือทั้งหมดเนี่ยเรายังสามารถกดดูได้ที่ตัวของ Standard นะครับ คือถ้าเราดูในส่วนของ Basic Web Application Security ครับ จะเห็นว่ามันมีโจทย์เยอะมากเลยนะครับ เป็นร้อยนะครับ แต่ว่า กลับไปดูที่ตัวของ Topic แล้วก็ดูที่ Pentest นะครับ ในเว็บเนี่ยเราจะดึงมาแค่เฉพาะ knowledge ที่จำเป็นต้องรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะให้เขาทำทั้งหมดนะครับ คือดึงมาแค่เฉพาะบางส่วนที่รู้สึกว่าโอเค ตัวของ Pentester เนี่ยจำเป็นต้องรู้นะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างกับตัวของ Standard View นะครับ ก็จะแตกต่างกัน ซึ่งแน่นอนว่าเราก็พยายามจะดึงให้เหมาะสมกับตัวเนื้อหานะครับ ในหมวดต่างๆนะครับ ในส่วนของ dashboard บอกไปแล้วนะครับคือมีการปรับแต่งใหม่นะครับ ให้มันดูง่ายขึ้นให้ดู smooth ขึ้น แล้วก็มีลักษณะของการแสดงผลที่กระชับมากขึ้นนะครับทำให้มันดูสวยมากขึ้นอันนี้พูดจริงๆผมชอบในแบบใหม่มากนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือ in progress in progress ก็เปลี่ยนจาก ongoing นะครับ ongoing lab เปลี่ยนเป็น in progress แทนนะครับ ก็เป็น lab ที่เรากำลังเล่นอยู่ณตอนนั้นนะครับ หรือถ้าเป็นตัวเราสอบ exam อยู่ มันก็จะไปขึ้นว่า exam in progress นะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัว Badge System กันบ้างนะครับ Badge System เนี่ยก็คือ BADGE นะครับ ก็คือตัวเขาเรียกอะไรตัวตราเกียรติยศนะครับ ตราเกียรติยศที่จะให้กับผู้ใช้ได้ทดสอบเนี่ยนะครับ การที่คนจะเข้ามาสอบได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีสกอร์มากกว่าที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็คือมี bronze silver bronze silver gold แล้วก็ ultimate นะครับ ในส่วนของการสอบเนี่ย จะสอบได้ก็ต่อเมื่อตัวของผู้สอบผู้เรียนนะครับ มีการเรียนรู้ในหมวดนี้มากกว่า 80%นะครับ ถ้าหากไม่ถึงก็จะไม่สามารถสอบได้นะครับ ทีนี้ถ้าอันนี้คือถึง 80%นะครับ เราสามารถกด take exam ตรงนี้ ตัวระบบเนี่ยจะพูดรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการสอบขึ้นมาก่อนว่า โอเค ตัวของการสอบนี้เนี่ยมันมี time limit อยู่ที่ 120 นาทีนะครับ ก็คือ 2 ชั่วโมงนะครับ challenge นะครับ คือมี 6 ข้อนะครับ full score อยู่ที่ 140 คะแนนนะครับ passing score เนี่ยคือ 84 คะแนนนะครับ คือหมายความว่า โอเค คะแนนเต็มมันอยู่ที่ 140นะถ้าสมมุติว่าคุณทำได้ 140 ขึ้นไปนะครับ จริงๆ มันมี ultimate ที่เราซ่อนอยู่นะครับ ขึ้นไปถึงจะได้ตัว ultimate นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า เฮ้ย คะแนนมา 140 แต่ว่าจะมีคะแนนที่มันเกิน 140 ได้ยังไง ก็คือเรื่องของเวลาครับ เรามีการให้คะแนนในส่วนของเวลาด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีการเสร็จตัวของโจทย์ทั้งหมด แล้วเวลาน้อยกว่าที่เรากำหนดไว้ มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้แต้มบวกมากเท่านั้นนะครับ โอเค ก็จะเห็นนะครับว่า passing score เนี่ยคือ 84 คะแนน ซึ่งก็คือตัว bronze นั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เราไปที่ go to exam นะครับ ตัวระบบเนี่ยจะนำพาไปที่ตัวส่วนที่เรียกว่า arena นะครับ ซึ่งก็จะมีลักษณะรายละเอียด อันนี้คือพอดีผมสอบค้างไว้นะครับ ก็ take exam again นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการแสดงผลเพิ่มขึ้นมานะครับ ว่าโอเค ตอนนี้เนี่ยระบบการสอบจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือคล้ายๆกับก่อนหน้านี้ที่เราดู แต่ว่าหลังจากกด go to rules มันจะมีข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดของการสอบนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้กดเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ พอกดไปที่ภาษาไทยแล้วนะครับ ก็จะมีรายละเอียดกฎกติกามารยาทเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นครับ ภาษาไทยอธิบายทั้งหมดนะครับ ทั้งเรื่องของตัวโจทย์แต่ละอันนะครับ มันจะเรียกว่า grid นะครับ แล้วก็ความยากง่ายของแต่ละโจทย์เนี่ยจะดูเป็นeasy medium hard ก็จะตรงนี้นะครับ 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวนะครับ โดยที่ถ้าสมมุติว่าระบบ ตัวของโจทย์เนี่ยถูกแก้ไขแล้วมันจะขึ้นเป็นปักธงแบบนี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่พร้อมให้ สอบได้หรือเข้าไปแก้ไขได้เนี่ยก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์สีดำ ข้างหลังสีดำแล้วก็เป็นเครื่องหมายตกใจอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าโจทย์ไหนพร้อมเนี่ยก็จะเป็น 3 ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการเลือก tower ก็คือเลือกการตอบว่าเราจะเลือกตอบข้อไหนอยู่นะครับ ในแต่ละอันเนี่ยก็จะมีข้อมูลของการพูดถึงอยู่นะว่าโอเค ลักษณะของโจทย์ที่เราจะเข้าไปแก้ไขตรงนี้เป็น VM หรือเป็นไฟล์ให้ดาวน์โหลดหรือแบบไหนนะครับ ระดับความยากก็จะมีบอกอยู่ว่าเป็นยากง่ายปานกลางนะครับ คะแนนก็จะบอกอยู่ว่าตัวโจทย์เนี่ยให้ได้กี่คะแนน นะครับ แน่นอนว่าโดยปกติมันจะเป็นเหมือนเดิมครับ เราสามารถกดดูคำใบ้ในแต่ละข้อได้นะครับ ซึ่งการคำใบ้ที่ว่าเนี่ยก็จะเสีย 20% ของคะแนนเต็มของข้อข้อนั้นนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าข้อ hard 50 คะแนนก็จะลดไป 20% นะครับ ก็คือ 10ลดไป 10 คะแนนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ตัวของการ restart นะครับ คือเราสามารถกด restart ได้นะ ถ้าสมมติว่าเรา รู้สึกว่าเฮ้ยโจทย์มันเข้าไม่ได้ หรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถกด restart ให้ตัวโจทย์มัน refresh กลับมาได้นะครับ เลือก tower คือการเลือกคำตอบนะครับ แล้วก็รายงานปัญหา ถ้าสมมติว่าเจอปัญหาอะไรนะครับ สามารถกดปุ่มเพื่อจะแจ้งเตือนมาทางผู้ดูแลได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้ามาตรวจสอบอีกทีหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพวกรายละเอียดต่างๆนะครับ เวลาที่คอนโซลด้านล่างเนี่ยมันจะมีพวก terminal นะครับ คือการสถานะการทำงานของตัวโจทย์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ panel ส่งคำตอบก็จะเป็นตรงกลางตรงนี้นะครับ เวลาที่เหลือจะอยู่ตรงซ้ายตรงนี้นะครับ ปุ่มเลือก tower คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะตอบคำถามของข้อไหนนะครับ Challenge ที่สำเร็จแล้วก็จะขึ้นเป็นปักธงอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็คะแนนก็จะมีอยู่ว่าตรงนี้เราได้คะแนนเท่าไหร่แล้วนะครับ การจบการสอบนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเรา ทำไปแล้วแล้วรู้สึกโอ้โหทำไม่ได้เลย แล้วก็อยากจะจบการสอบก่อนก็สามารถกดได้นะครับ แต่ว่าคะแนนจะไม่ถูกนำไปคิดนะครับ คือคะแนนจะถูกนำไปคิดก็ต่อเมื่อ เราแก้ไขโจทย์แล้ว แล้ว ก็ถึงจุดที่ว่า เรา ทำต่อไม่ได้แล้ว แล้วมันหมดเวลาไปเองอย่างเงี้ยนะครับ ตัวระบบเนี่ยถึงจะเอาคะแนนตรงนั้นไปคิดต่อนะครับ ถ้าเรากดปิดเองก่อนหน้านี้ ถ้าจบการสอบก่อนหน้านี้เองเนี่ย คะแนนจะไม่ถูกเอาไปคิดนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กดสร้างข้อสอบนะครับ พอสร้างข้อสอบตรงจุดนี้มันระบบหลังบ้านก็จะทำการไปสร้างตัวโจทย์ทั้งหมดอย่างที่บอกไป อย่างการสอบครั้งนี้เป็น 6 ข้อนะครับ ตัวระบบก็จะไปสร้าง 6 ข้อขึ้นมานะครับ พร้อมกันนะครับ ซึ่งเวลาที่บอกว่าการสอบ 120 นาทีเนี่ย เรายังไม่รวมการสร้างนะครับ คือหมายความว่าถ้าสมมุติว่าตัวของ ระบบยังสร้างไม่เสร็จแล้วเรายังไม่ได้กดเริ่มสอบ ตัวระบบจะยังไม่นับถอยหลัง 120 นาทีนั้นนะครับ ยังสามารถเข้าไป ยังไม่ได้นับแต้มอะไรนะครับ เราสามารถเข้าไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าตัว terminal ขึ้นมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ปุ่มเริ่มสอบขึ้นมาแล้ว แต่ตัวของผู้สอบเองไม่ทำการกดเริ่มสอบภายในครึ่งชั่วโมง เราจะถือว่าผู้สอบสละสิทธิ์การสอบ นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ก็ ตัวของเปอร์เซ็นต์มันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามตัวของ lab ที่พร้อม ตามของ challenge ที่พร้อมนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็น 2 ดาวนะครับ ขึ้นมาแล้วก็คือความยากปานกลางนะครับก็พร้อมแล้ว 1 อันนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณ 16% อะไรเงี้ย ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เรายังไม่สามารถเข้าไปดูอะไรได้ ยังไม่สามารถเข้าไปทำอะไรได้นะ เพราะว่าเนื่องด้วยโจทย์แต่ละโจทย์เนี่ยทั้งหมดจะต้องรอให้ขึ้นมาพร้อมกันก่อน แล้วเราสามารถค่อยกดเข้าไปดูได้นะครับ ระบบพร้อมแล้วนะครับ ก็สามารถกดเริ่มสอบได้เลยนะครับ หลังจากที่ เรารอกันมานะครับ ก็กดเริ่มสอบ พอเริ่มสอบเนี่ยครับ มันก็จะมีเรื่องของนับถอยหลังนะครับ แล้วก็เราสามารถเข้าไปเล่นโจทย์ในแต่ละโจทย์ได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของคำถาม ส่วนของ IP ให้ แล้วก็มีส่วนของพอร์ตที่เราสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ โดยตัวโจทย์เนี่ยก็จะมีลักษณะของการบอกอยู่ว่ามีตัวช่วยนะครับ มีเรื่องของ restart นะครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้เราคลิกตัวของ challenge นี้อยู่นะครับ คือเราสามารถกด เลื่อนเนี้ยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไปดูโจทย์ข้ออื่นได้นะครับ ซึ่งก็แต่ละข้อก็จะขึ้นมาเป็นคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเขียนคำถามนะครับ แล้วก็มี IP อยู่ด้านซ้าย เอ้ยด้านขวานะครับ แล้วก็มีบอกตัวคะแนนเท่าไหร่อะไรยังไงที่จะลบนะครับ เดี๋ยวผมจะดูสักข้อหนึ่ง ถ้าตอบถูกจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองตอบดูนะครับ ก็ กดทำ challenge นี้นะครับ แล้วก็ส่งคำตอบดูนะครับ ถ้าตอบถูกมันจะขึ้นมาเป็น success แต่ว่าถ้าตอบผิดเนี่ย ก็จะบอกว่าไม่สามารถผิดนะครับ มันก็จะเป็นการปกป้อง tower ที่ล้มเหลวอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องตอบให้ถูกนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวผมขอลองไล่ไปเรื่อยๆ อาจจะเห็นว่าเมื่อเราตอบถูกนะครับ ก็จะบอกว่าการปกป้อง tower ที่ 1สำเร็จนะครับ แล้วก็จะมีบอกว่า challenge ที่ทำสำเร็จเท่าไหร่แล้วนะครับ มี challenge เหลือเท่าไหร่ คะแนนที่ได้อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ถ้าสมมุติว่าเอ้ยเราไม่ไหวแล้วไม่อยากจะไอ้นี่เลยก็สามารถกดตัวยุติการสอบได้นะครับ แต่ว่ายุติการสอบก็อย่างที่บอกนะครับ ก็จะไม่มีการเอาคะแนนไปคิดในระบบนะครับ ถ้าต้องการจะดู ตัวอย่างดู hint นะครับ สามารถกด ที่ตัวของดูตัวอย่างตัวช่วยได้นะครับ ก็กดปุ๊บ เราจะคลิกอีกทีหนึ่งเพื่อจะยืนยันนะครับ แล้วก็จะมีตัวคำใบ้ขึ้นมานะครับ โอเค ก็ตัวของ SECPlayground เวอร์ชัน3.0 ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะสนุกกัน ทีมงานเรา ปั่นกันมาก ทีมงานเราเน้นทำกันมาก คือเหนื่อยกันมากเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าระบบทั้งหลายแหละที่เราทำขึ้นมาจะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ